ฮัลโหลสวัสดีครับแม่
สวัสดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะ
อืมครับ
สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ
ครับ
แล้วก็สวัสดีลูกนิวพารวย
ครับ
น้องพารวยด้วยนะจ๊ะ
ครับครับสวัสดีครับคุณแม่ก็วันนี้นะครับผมจะโทรสัมภาษณ์คุณแม่แนวทางของคุณแม่โค้งสุดท้ายนะครับผมอืมหลังจากที่ได้ปล่อยชุดต่องวดมานี่ฝันดีไหมครับคุณแม่
แม่ฝันแม่ได้นอนประมาณตีห้านะจ๊ะ
โอ้ครับ
ฝันว่า มีผู้หญิงผู้ชายเอาเงินมายัดใส่มือแม่แบงค์ร้อยแต่ส่วนมากจะเป็นแบงค์ห้าร้อย
แบงค์ห้าร้อย
ใช่จ้ะแล้วก็แม่น่ะดีใจมากร้องไห้สะอึกสะอื้นก้มกราบพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ร้องไห้สะอึกสะอื้นจนสะดุ้ง
อ๋อ ครับ
ตื่นมาน้ำตาไหลมาเหมือนเรื่องจริงหรือเหมือนเหมือนแบบเหมือนความจริงเลยนะจ๊ะลูก
อ๋อครับครับครับ ได้เยอะไหมครับแม่แบงค์ห้าร้อยที่ เอฟ ซี เอามาให้ครับแม่
เยอะเยอะมากเต็มมือเลย
อ๋อครับ ฝันฝันตั้งแต่คืนไหนครับแม่
ฝันเมื่อตีห้านี่นะจ๊ะได้นอนตอนตีห้าเพราะว่าแม่ป่วยติดเตียงปวด
อ๋อครับครับโอ้ฝันค่อนจะแจ้งแล้วใช่ไหมครับแม่
ปลุกตลอด จ้ะ ว่าสว่างแล้วตีห้านะจ๊ะลูก
อ๋อครับครับ อืมส่วนตัวนี่คุณแม่คิดว่าปู่ท่านนี่ มาให้แนวทางตัวเลขหรือเปล่าครับหรือว่าฝันอย่างนี้เป็นเพราะว่าอะไรครับแม่
ฝันแบบนี้แม่ก็ไม่ไม่เคยฝันเกี่ยวกับเรื่องเงินแบบนี้นะถ้าแม่ถ้าหวยเข้าจะฝันเห็นปลาเห็นอะไรแบบนี้นะลูก
อ๋อครับ
แต่แม่มาเห็นที่ขาโต๊ะเจ็ดเก้าถ้าไม่เจ็ดก็หนึ่งนะ
อ๋อ
หนึ่งเก้าเจ็ดเก้านี่เลยจ้ะสามเก้านี่เลยจ้ะ
ครับ ครับครับ
แต่อย่าลืมศูนย์ห้าด้วยนะจ๊ะ
อ๋อ ครับ อ๋อมันมันก็เป็นเลขตัวเดิมกับเลขธูปที่แม่ให้มาต่องวดนะครับ
จ้าก็ก็ตัดหน้าตัดหลังนะจ๊ะ
อ๋อ
ตัดเอานะเลขทูปหมุนเอานะจ๊ะ
ครับครับครับ
แต่เห็นกับขาโต๊ะน่ะมันเป็นเหมือนเลขเจ็ดไม่เลขเจ็ดก็เลขหนึ่งแต่เลขเก้าอ่ะชัด
อ๋อ
เจ็ดกับหนึ่งมันมันมันตัวเดียวกันเนาะลูกเนาะ
ครับ ครับครับ อืมก็คือเลขมันตรงกันกับ
อยู่ในเลขทูบนั่นแหละจ้ะลูกแม่ว่าอยู่ในเลขทูบนั่นแหละแต่ศูนย์ห้าคือเลขปู่เป็ดโศกงวดที่แล้วนะ
ครับครับ อ๋อ อืมครับแม่
ก็ขึ้นอยู่อย่างนั้นเลยศูนย์ห้าก็เห็นชัดเหมือนเดิมอย่างนี้นะที่ปู่หินตาหินนั่นนะจ๊ะ
อ๋อครับ
ที่แม่ไว้กับปู่เป็ดโศกนั่นแหละจ้ะ
ครับครับ
แต่วันพระแม่จุดธูป กับปู่เป็ดโศกที่ว่าแม่ไหว้ผลไม้เก้าอย่างนะจ๊ะแม่ก็ขอจุดธูปที่ปู่เป็ดโศกได้แปดแปดศูนย์
อ๋อ ครับ ครับ
เลขเยอะไปหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะลูกเนาะ
อืมก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่หรอกแม่อืม
แปดแปดศูนย์เราก็ตัดแปดศูนย์แปดแปดศูนย์ศูนย์แปดเนาะ
อ๋อครับครับอืมก็คือ
อย่างนี้นะจ๊ะ แล้วแต่ดวงนะลูกเนาะ
ครับครับผม ก็คืออันล่าสุดนี่โค้งสุดท้ายเลยคุณแม่จุดธูปขอปู่แปดศอกได้แปดแปดศูนย์ใช่ไหมครับแม่
ใช่จ้ะแล้วก็ศูนย์ห้าเลขที่อยู่กับปู่หินที่แม่เคยได้โชคด้วยนะจ๊ะ
อ๋อครับผม อืมส่วนปู่ดำนี่ท่านได้มาบอกอะไรเพิ่มเติมหลังจาก ต้นต่อช่วงต่องวดไหมครับแม่
ไม่ได้บอกนะลูกแต่แม่ฝันแม่ฝันเมื่อสองคืนที่แล้วฝันว่าแม่ ไม่รู้ไปไหนไปเห็นเขาชั่งปลาขาย
อ๋อครับ
ชั่งปลาขาย แล้วก็มีเด็กน้อยด้วยเดินตามแม่นะ
ครับครับ
นั่นแหละสองคืนที่แล้วแล้วก็แม่เดินไปอีกไปเห็นสระน้ำว่าคนน่ะเขากำลังจะวิทปลาจับปลาแต่น้ำมันเยอะปลาเต็มสระเลยคือฝันอย่างนั้น
อ๋อ ครับครับ
แม่ว่าเลขแม่เข้าหรือยังไงแม่ก็เนาะอยากให้เข้าอยากให้ออกทุกงวดนะลูก
อ๋อ ครับครับอยากให้ออก เอฟ ซี จะได้มีโชคมีลาภเนาะแม่เนาะ
ใช่ใช่จ้ะ
อืมก็คือว่าคุณแม่พูดว่าถ้าลัทธิของคุณแม่นี้ถ้าฝันว่าได้เห็นปลาเนี่ยส่วนใหญ่เลขจะถูกใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ได้จับก็ช่างแต่ให้ได้เห็นปลา
อืม อ๋อครับ
แต่ไม่รู้จะมาตัวไหนเนาะลูกเนาะ
ครับครับ
อย่างนี้นะจ๊ะแม่ก็
อืม
แต่ที่แม่ชอบนะเลขที่แม่ชอบคือหนึ่งหนึ่งเก้าเจ็ดเก้าศูนย์ห้านี่แหละจ้ะ
อืมหนึ่งเก้า
แล้วก็สามเก้าใช่
ครับครับครับ อืมก็คือชอบเลขธูปใช่ไหมแม่เจ็ดสามเก้าอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ได้จ้ะก็ตัดเล่นเอาด้วยนะลูกนะ
ครับ อันที่ว่าคุณแม่ฝันเห็นปลาเนี่ยที่ว่าเดินเห็นเด็กแล้วไปเห็นปลาเนี่ยฝันกี่คืนครับคุณแม่
ฝันคืนเดียว
อืมครับ
ใช่จ้ะสองคืนที่แล้วแล้วก็มาฝันว่ามีพ่อแม่เอาเงินมายัดใส่มือให้แบงค์แบงค์ร้อยแบงค์ห้าร้อยเต็มมือเลย
อืมครับอ๋อ
ส่วนมากจะเป็นแบงค์ห้าร้อยหรือจะศูนย์ห้าห้าศูนย์เนาะหรือยังไงเนาะ
ครับ เนาะไม่แน่อาจมันตีได้สองอย่างนะแม่ถ้าไม่เลขของคุณแม่เข้าแล้วก็เป็นเขาให้ศูนย์ห้าห้าศูนย์
จ้ะ ก็นั่นแหละลูกคือมาย้ำหรือเปล่าเนาะ
อืมครับแต่ว่าส่วนตัวนี่แอดมินคิดว่า ไม่แน่แนวทางที่คุณแม่ให้มาอาจจะถูกแล้วเพราะว่ามีคนเอาเงินมาให้อย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ใช่ลูกแม่น่ะ
อืม
ฝันจนสะดุ้งน่ะร้องไห้เด็กกราบด้วยนะก้มกราบนะ
อ๋อครับ
ก้มกราบพ่อแม่ที่เอาเงินมายัดใส่มือให้อ่ะก้มกราบด้วยด้วยความดีใจร้องสะอึกสะอื้นน้ำตาไหลพรากตื่นขึ้นมาน้ำตาไหลมาน่ะ
อืม อ๋อครับ
เหมือนเรื่องจริงน่ะ
ครับครับ อืมไม่แน่อันงวดนี้อาจจะมีเรื่องดีหรือว่ามีโชคมีลาภก็ได้แม่อาจจะได้มีคนเอามาให้จริงๆก็ได้ครับแม่งวดนี้
สาธุเนาะลูกเนาะให้เข้าทุกงวดปรารถนาอธิษฐานลูกเอ้ย
ครับ ครับ อืมแต่ว่าส่วนตัวนี่ที่คุณแม่เน้นที่สุดนี่ก็คือว่าเอาเลขธูปตั้งแต่ต่องวดเนาะแม่เนาะ
ใช่จ้ะ
อืมก็คือ
แต่ก็รักศูนย์ห้าด้วยนะลูกศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่
อืมครับครับ
เลขอยู่ที่ปู่หิน
ครับ
ที่ตั้งอยู่ปู่แปดโศกนะจ๊ะ
อ๋อครับ ก็คือเลขธูปมีเจ็ดสามเก้ากับแปดแปดศูนย์
จ้า
แต่ว่าคุณแม่นี่ชอบเจ็ดสามเก้าใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
อืมแล้วก็สองตัวนี่มีหนึ่งเก้ากับห้าศูนย์อย่างนี้ใช่ไหมครับแม่
ใช่จ้ะหนึ่งเก้ากับห้าศูนย์เจ็ดเก้านี่
อืม ครับครับครับ เพราะว่า แนวทางนี้มันก็คล้องจองกันเนาะแม่เนาะอย่างเลขธูปนี่เจ็ดสามเก้าแม่ก็ไปเห็นที่ขาโต๊ะอีกใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ ใช่จ้ะถ้าไม่
อืม
ถ้าไม่เลขเจ็ดก็เลขหนึ่งแล้วก็มาเลขสามอย่างนี้น่ะมันวนกันสะไอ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 เลขเลขตัวก่อนน่ะมันวนกันอยู่สามตัว
อืม ครับครับ อ๋อครับ
แต่ว่าเลขเจ็ด ก็มันเหมือนกับเลขหนึ่งแล้วก็มามี มียักษ์แล้วก็มามีสามเหมือนเหมือนปริศนาให้แม่น่ะลูก
อ๋อครับ อืมครับแต่ว่า ส่วนตัวนี่คิดว่าตัวนี้เข้าแล้วแม่เจ็ดสามเก้านี่ครับ
แต่แต่สองตัวก็ตัดด้วยนะลูกนะ
ครับครับครับ
ค่ะ
มันอยู่ในนี่แหละอย่าลืมหนึ่งเก้าด้วยนะ
ครับครับ
เจ็ดเก้ามีสามเก้านี่
ครับ
นี่แหละที่แม่แบบเห็นจากขาโต๊ะอ่ะ
อืมก็
มันเป็นเลขสองตัวแต่ว่าตะบะเป็นเจ็ดเป็นหนึ่งเป็นสามมียักษ์มามีหางอย่างนี้นะลูก
อ๋อครับ
เหมือนปริศนาให้นะไม่เหมือนเลขทูปศูนย์หกงวดก่อนเลย
ครับครับ
จ้ะแต่มันอยู่ในในในเลขทูปที่แม่ปล่อยไปนั่นแหละที่จุด
ครับ
กับปู่
อืมก็คือว่า
ปู่องค์ดำนี่แหละจ้ะ
ครับเจ็ดเจ็ดสามเก้านี่ให้ตัดเล่นด้วยใช่ไหมครับแม่
จ้าตัดเล่นเลยลูก
อืมครับโอเคเนาะก็ขอขอบคุณคุณแม่นะครับผมที่ได้นำแนวทางมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมทางช่องนะครับผมขอบคุณคุณแม่ครับ
จ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางโค้งสุดท้ายของแม่ลัดดานะคะท่านผู้ชม คุณแม่ก็เน้นให้แล้วนะคะ ที่วงกลมไว้เลยนะคะ ทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล วันนี้ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ